สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูต่ายบุญยรัตน์สุขมี ในรายวิชาการงานอาชีพ เรื่องการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ และการจัดกระเป๋านักเรียน ไปดูคลิปประกอบการสอนคุณครูต่ายเลยค่ะ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ การงานอาชีพ
การจัดโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเขียนหนังสือเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับเขียนการบ้าน รายงาน หรือวาดภาพ และใช้วางสมุด หนังสือ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะได้สะดวก การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการดังนี้นะครับ
วางแผนการทำงาน การกำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ หนึ่ง เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ สอง เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน สาม เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้งาน และเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ สี่ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด
ปฏิบัติงานตามแผน จัดโต๊ะเขียนหนังสือตามแผนที่วางไว้
หนึ่ง แยกประเภทสิ่งของที่ต้องการจัดเก็บ สอง หนังสือวางเรียงลำดับจากสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือกั้นหนังสือไว้ไม่ให้ล้ม สาม สมุดวางซ้อนกัน สี่ ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด วางรวมในภาชนะที่หยิบใช้ได้สะดวก
ประเมินผลการทำงาน
ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน สะดวกต่อการหยิบใช้งาน และเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่อง ให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียน และนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายนะครับการจัดกระเป๋านักเรียนควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง วางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย เพื่อป้องกันการสูญหาย สอง กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดูตารางเรียนประจำวัน สอง เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน สาม แยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน สี่ จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าอย่างละช่อง สอง ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ สาม ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือและการจัดกระเป๋านักเรียน โดยมีการวางแผนการทำงาน การปฏิบัติตามแผนและการประเมินผลการทำงานนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้จากสื่อออนไลน์จากคุณครูต่ายแล้ว คุณครูต่ายมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ แต่เด็กๆต้องทำลงในสมุดนะคะลูก และให้เด็กๆจัดโต๊ะเขียนหนังสือ และก็จัดกระเป๋านักเรียน ให้ผู้ปกครองเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมกับถ่ายรูปมาดูด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลาแล้วครูต่ายขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดี บ๊ายบายค่ะ